สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 สงขลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช โดยใช้ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ โดยทำการวิจัยและพัฒนาตามแนวทาง 4 เสาหลักสู่ความพอเพียง ได้แก่ 1. การรวมกลุ่มเกษตรกรและพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง 2. ปลูกข้าวพืชผสมผสานและพัฒนาเกษตรผสมผสานพอเพียง 3. การแปรรูปและการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ 4. เชื่อมโยงการผลิตพืชกับภาคส่วนต่างๆ
สวัสดีครับ ผมนายธงชัย ปฏิสุวรรณ ประธานศูนย์ป่าขาดโมเดลครับ ถ้าจะพูดถึงกล้วยน้ำว้าที่ตำบลป่าขาด มันเป็นสภาพพื้นดินที่เป็นดินเหนียว เหมาะในการปลูกกล้วยน้ำว้า เพราะกล้วยน้ำว้าที่ป่าขาดมันมีรสหวานเนื้อเหลือง เหมาะแก่การกินดิบๆ หรือกินสุก หรือเอาไปแปรรูป เช่นทำกล้วยฉาบครับ ในการปลูกกล้วยน้ำว้าที่สวนของผมครับ คือเรามีการยกร่องแล้วก็ขุดหลุมหลุมของเราก็ไม่ถึงกับกว้างเยอะ แต่เราให้ปุ๋ยคอกที่หาวัตถุดิบได้ในชุมชนนะครับ ลองสักนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นเราจะให้เป็นปุ๋ยสูตร 15 สูตรเสมอ 3 ตัว แล้วพอช่วงที่ประมาณ 5-7 เดือนนะครับ เราก็ให้ปุ๋ยสูตร 13 21 ถ้าเราปลูกให้ถูกวิธีตามที่สว8นะครับให้คำแนะนำในการวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีกล้วยที่คุณภาพดีและก็สวยเหมาะกับตลาดครับ ถ้าเราดูแลกล้วยเนี่ยให้ได้สักครึ่งของมะม่วง ให้ได้สักครึ่งของปาล์มผลผลิตที่ออกมา ผมคิดว่ามันมีคุณภาพครับสว8เข้ามาอยู่ในชุมชนของตำบลป่าขาด คือเราอยู่แบบเป็นกันเอง ให้ความอบอุ่น ให้ความช่วยเหลือจริง ๆ คือไม่ว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยจะปลูกอะไร ไม่ว่าพืชอะไรอ่ะพอกลุ่มเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของลูกเนี่ยโรคของแต่ละด้าน ทางสวป8เนี่ยจะเข้ามาดูแลให้เราทุกเรื่อง คือมันเป็นความอบอุ่นและเป็นกันเอง และก็ผมในฐานะของประธานกลุ่ม ผมอยากให้สว8อยู่กับพวกเราอีก ให้เห็นความสำเร็จของพวกเราที่เราได้ทำมา เหมือนปีเนี้ยปี64เราทำมาแบบนี้ แล้วก็อยากให้สว8สนับสนุนเพิ่มอีกของปี65คือให้ดูว่าพวกเราเนี่ยทำงานกันแบบเราตั้งใจจริง ๆ ถ้าสว8ไม่เข้ามา บางครั้งก็ผมทำแบบทำมั่งไม่ทำมั่ง พูดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอสว8เข้ามา มันมีแรงจูงใจ ผมเนี่ยมีแรงจูงใจเลย คือ มีแต่อยากจะทำให้มันดีกว่าคนอื่น และพอเรามานั่งคุยกันเนี่ยหลายๆคนนะกรรมการ ต่างคนก็อยากแข่งขันกันไม่ใช่แข่งขันเรื่องอื่นนะแข่งขันกันเรื่องทำงานอยากให้ คนได้ต่อไปอยากให้คนข้างนอกคือได้มาดูของเราเราอยากแข่งขันที่เราคุยกันคือแข่งขันกันเรื่องทำงานผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คนตำบลป่าขาดของเราเนี่ยได้คุยกันในเรื่องแบบนี้ ถ้าต่อไปถ้าจะมาศึกษาดูงานก็มาที่บ้านผู้ใหญ่บอยหมู่ที่3ตำบลป่าขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเบอร์โทร 0848586328 ครับ
ผลของการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำให้ชุมชนเกษตรมีพืชผสมผสานที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามารถนำสินค้าเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมโยงการผลิตพืชกับการตลาดการท่องเที่ยวและภาคส่วนการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนได้สร้างชุมชนให้มีความสามารถในการจัดการตนเองนำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน